ผมมันเฮาพารวยสวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผม ตอนนี้แอดก็สิมาตามแนวทางของแม่แหล่กันต่อหวดเนาะพี่น้องเนาะ ของแม่แหล่เพิ่นให้06 06ล่างขึ้นบนเด้อพี่น้องเด้อ ให้ล่างขึ้นบน
สองข้างคือจะบ่ได้เงิน
เออ
อันนี้นี่เฮ็ดกับข้าวไว้แต่ว่ามัน
ถือจังใดถือจังใดสองทางบ่ได้เงิน
เอาก็เอาล่างมาไว้บนเอามาไว้ล่าง
เอา เอา
แต่ว่าที่ผ่านๆมาวะ
บ่อันงวดนี้บนบวกล่างบ่
เอองวดนี้อัน
ได้อยู่
นี่เด้ข่อยเฮ็ดไว้น่ะข่อยเอามาให้เจ้าเบิ่งน่ะนี่ข่อยว่าอย่างมันว่าหลายตัวข่อยเลยว่า
ได้อยู่
เอาแต่ตัวข่อยมักน่ะเนาะนี่นี่ข่อยเฮ็ดไว้นี่ เด่นซุมนี่ร่องตัวนี้ข่อยเฮ็ดไว้
อันนี้เขาเข้าไว้เลขวิ่งเขาเข้าไว้บ่นี่
นี่เขา
เอาเลขวิ่งไปก่อนตัว
เอาเรื่องวิ่งไปก่อน
นี่แหละครับหลักฐานครับผม
มันบ่ทันได้เฮ็ดเนาะ
หลักฐาน หลักฐานงวดวันที่6 เมษายน
แต่ของผม
25
เออนี่ฮะนี่นี่
อันแต่เขา
เดี๋ยวรอบสุดท้ายนี่เพิ่นมาเอาเลย
นี่เด้
นี่ค่อย
นี่ล่ะ
อันนี้ตัวถ้าเจ้ามาก่อนหมู่ค่อยเฮ็ดขาวๆไว้ซื่อๆอันนั้นบ่ทันได้มี
อันนี้นี่โค้งสุดท้ายบ่นี่
เออตัวนี้มารอบ
อันนี้มาเอาโค้งสุดท้ายนี่
ครับผม
โค้งสุดท้ายตั้งกัน318 018 078
ตั้งกันเพิ่นให้นะพร้อมเลย
เพราะว่าอันตัวนี้เขาจะตัดสามออก
เออเพิ่นไม่เลขสามตัว
ตัวนี้เขาตัดสามออกมันบ่ค่อยเอาศูนย์มาใส่นี่
เออตัดสามมาศูนย์ใส่
เออ
เป็นเลขวิ่งเองถ้าสามเอาศูนย์มาใส่
แม่นอันนี้ถ้าเจ้าว่าเอาที่แรกแต่ว่าอันล่างนี่บ่มีบ่เปลี่ยนนี่
เห็นแล้วบ่
นี่เด้นี่ข้าวๆนี่งวดนี่ล่างอันนี้ติดบน แต่ว่าเขาได้เฮ็ด
พอแล้วเขียนสวยไงนะครับผม ครับน้องเบิ่งเลยกันเขียนสวยไงพี่น้องเบิ่งนะครับ
เยอะแยะไปแล้ว
ลูกไป
เยอะแยะไม่เหลาหลายคน
ขอให้แม่ลูกพ่อมาแล้วลูก
อัดได้หลายปานใดแม่
โอ้ยบ่ได้หลายดอกก็บ่ได้ซื้อหลาย
มื้อวาน อืม
ก็ซื้อ
เอาพอได้แก้
พอได้ซื้อปลาทูยังไงร้านนี้ก็ได้อยู่
พอได้แก้เนาะ
เออก็ได้วิ่งพร้อมศูนย์กับหนึ่งอันนี้
เอาได้เลขวิ่งพร้อมโอ้เพราะว่าอันงวดที่โอ้งวดก่อนแม่ก็ได้เลขวิ่งเนาะ
เออเออได้เก้าเก้า
เอาเลขวิ่งได้คู่งวดตัวนี้
มันค่อยยังว่าสันได้หรอกแต่ตัวดีๆยังว่าแต่ว่าพอแต่ว่า
หามาใส่
มาให้ข่อยใบเพิ่นตัดว่าซั่นข่อยเฮ็ดไว้ข่อยบ่ได้ออกมานะไว้อย่าสนั้นนะบอกแบบนั้น
แม่เลย
ชิว
ติดล่างบนเนาะอันนี้เลข
อืม
ล่าง
ติดล่างก่อน
เอาเลขติดก่อนเดี๋ยวค่อย
ติดล่าง1 2 3
เอาเลขวิ่งไปก่อนเนาะ เอาเลยนะ
สอง
เอานี่นะ
อย่าดื้อเลยไปหาไปหาแบบไป
ครับสองสาม
เอาแบบนี้
ได้นามานมาพ่อ
หาแบบ
คือว่าได้
มันบ่มันบ่มัน
ห่วยคือบ่มาน
โอ้ยบุญวาสนาบ่มีดอกของจริงนะ
โอ้ของจังซี่
คันปลูกเพชรคันปลูกเพชรจักหมื่นต้นเพชรต้นละบาทเออได้ได้
โอ้ย
แบบเด้อ
นี่สมีบ่
ชื่ออะไรเดือน
เจ้านั่นแหละ
มาทนายเอาอันไว้ผมเลย
อ่าปิดจับมัน
ไม่แหละจับคู่ให้จับคู่สองคู่เนี่ย
โอ้ยมัน
เอาคร่าวๆไป
มันบ่ทันได้มันบ่ทันได้เฮ็ดเลขแบบประกบคู่แหมเฮ็ดแต่เลขเด่นจังซี่เฮ็ดเมื่อคืนนี่มันอยากนอนได้เฮ็ดซ้ำนี่ซะก่อน
บ่ได้เลยผม
บ่ทันได้เฮ็ดประกบคู่อยู่
ยังบ่ประกบคู่
แม่น
จับคู่รถนะครับ
บ่ทันได้ประกบ
ไปยัง
ด้วย
ออกมา
เดี๋ยว
อ้าวโอ้คือแน่นอนใช่ปะ
ผู้สิประกบให้
มิจะป้าเจ้าแล้วบ่เธอละ300 500
ตกกอกซับกันพร้อม
อย่าดื้อเลยเพิ่นสิได้บอกว่านี่เพิ่นได้บอกว่า
เป็นอย่างว่าหยอกดีเด้อเพิ่น
เลข
หยอก
เลข
ครับพี่น้อง
เลขอาจารย์อันนั้นอย่างก็อาจารย์อย่างก็อาจารย์ซี
ครับผม
เป็นอาจารย์ซีเป็นหนึ่งวัน
เข่าหนึ่ง
1กับ 0
ครับเนาะ
1กับ 0
ล่างให้
1กับ 0เข่าอยู่
จ้า
เลขวิ่งมันเข่าอยู่
8 9 0พี่น้องเป็นเลขที่อยู่บ่ท่านจับคู่เด้อพี่น้อง
แต่ว่าตัวนี้ก็สิเฮ็ดจังซี่มันอยากมาบนล่างนะแต่ว่าตัวนี้นี่มามันเอาล่างเป็นหลักตัวนี้
เอาสิบอกจับเลย
บอกกัน
จักแบบนั้นนะขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวบัง
มาเบิ่งกันครับ
เอา
แม่แหละได้จับคู่ให้แล้วนะพี่น้องเนาะเป็นบนเป็นล่างครับพี่น้อง
เอาแทนเลย
แต่ว่าเลขวิ่ง890บ่แม่
จ้า
อัน1 2 3เด้
1 2 3นี่ล่างเลยเฉพาะ
โอ้ล่าง
ล่างแต่ว่าอันนี้ก็สิเฮ็ดจังซี่มันอยากมาล่างมาบน
เอาบนล่างเราเป็นหยัง
20
เออเออ
ไม่ได้จับให้ตัวหน่อยครับที่เขียนไหม
ตัวน้อย
เบาแหลมเขียน
3
เดี๋ยวสิได้ลอกใหม่อยู่โอ้บ่เห็นดอกตัวน้อยโพด
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
3 0
หาเปมันไป
ฮะ
บนล่างให้บ่รอดนะโอเคเราบอก
นะครับบนล่างตัวใหญ่นะครับ
ว่า
อืม
เอาวิวมาลองนั้นมันเป็นก้อนดินใส่เพิ่นน่ะ
อีเน้นก่อนไง
ที่เอาไปเบื้องต้นก่อนเนาะครับเนาะ
น้องซี่เบิ่งกันครับผม
อย่าซื้อไปตีเด้
เดี๋ยวสิลอกเดี๋ยวเขียนตัวใหญ่
เอออย่าดื้อ
เขียนตัวใหญ่ไหม
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายเดี๋ยวโค้งสุดท้ายดอก
เดี๋ยวคนสุดท้ายมาให้แม่เพิ่นเน้นเลย
มาเพิ่นเน้นให้
โอ้ข่อยยังบ่ทันได้ข่อยบ่
อันนี้บนล่างบนล่าง
เฮ็ดประกบคู่หยังเลยนะเขาเฮ็ดแต่ซ้ำนี้
เอาครับ FC ครับผม
เขาบ่ทันได้
แม่
โอ้ยหลาน
วันที่2
อย่าเฮ็ด
พฤษภาคม 2566กันพี่น้อง
บน
เอาเลขติดของแม่แหล่ก็มี1มี2มี3 ครับผมส่วนป่าบนล่างหน่วยก็มี8มี9มี0นะครับผมมาบนล่างพี่น้อง
ล่าง 8
คู่กับข้าวให้ประมาณ28 29 0นะครับผม
0
38 39 30ก็ต้องรออีกรอบนึงเนาะพี่น้องว่าแม่แหล่จะตัดคัดเน้นตัวใดกันรอ
เอาโทรศัพท์ไป
สำหรับวันนี้เอาข้าวๆไปสักก่อนนะพี่น้องเนาะพี่น้องครับผม
ว่าปี66นี่ยังบ่ผิดบ่เลขวิ่ง
ไม่แหล่ใกล้ๆกันนะ
ว่าเลขวิ่งปี66ยังบ่ได้ผิด
เสียงไม่แหล่มัน
บ่ทันได้ผิดอยู่อันปี66นี่ยังบ่ผิดยัง
มีจังหวัดบ่
ยังเข้ามาตลอดอยู่
โอ้แต่ปี66มานี่เข้ามาตลอด
เขาบ่ทันได้ผิดอยู่
บ่ทันได้ผิดเนาะก็แค่มาแค่เลขวิ่งห้องพักมันบ่เข้ามาตลอด เอาไม่ได้หลายๆปานใดหมด
เออบ่ได้หลายปานใดล่ะพอได้ซื้อปลาทูเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
ซื้อซื้อปลาทูครับ
ว่าก็อันคือเลขวิ่งนำพร้อม
เอางวดก้อนกันงวดก้อนก็ได้เลขวิ่งเนาะ
ได้
งวดก่อนก็ได้เลข
ก็ได้อีก
ได้
งวดนี้ก็
ได้เลขวิ่งก็ได้
ได้ศูนย์ศูนย์
ได้ทั้งเลขวิ่งทั้งจับคู่
ต้องจับคู่ก็ได้งวด
เพราะว่า06ของตรงได้เนาะ
เออ
แต่ว่าฉันซื้อ เพราะว่าเขาให้บนให้ล่างสิย่ำซื้อน่ะเขาซื้อทั้งบนทั้งหลังนำกันเลย
ซื้อบนซื้อล่าง
บ่ได้แยกอะนะ
ครับผม
บ่ได้แยก
เอาครับผมทั้งนั้นทั้งนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณแม่หลายๆครับผม
ครับผม
ที่ปล่อยแนวทางกันต่อบวชเนาะครับขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปหาอาจารย์สิงห์อยู่บ่นี่
ว่าที่ว่าได้ขึ้นไป
มึงไม่แล้วหนียังสิ
ก็สิฮอดว่าซั่นนะ
งวดบ่
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอครับผมแนวทางของแม่แหล่ปล่อยต่องวดได้อพี่น้องเด้อส่วนเลขติดเลขวิ่นบนล่างกับ890เลขติดล่าง123ก็มาจับคู่ให้ก็บนล่างได้พี่น้อง28 29 20 38 39 30ได้อพี่น้องเด้อตามนี้ครับผม มักกระจัดคัดกระพานได้อครับพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ถ้าชอบธรรมะก็เริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม มันเฮาพารวยได้พี่น้องเด้องวดวันที่2พฤษภาคม2566ก็ให้โชคโชคมันมันๆรวยๆเงี้ยงสุขสุขคนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับผม